กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ วันนี้มาเจออาจารย์ยโสธราศิริภาประภากร ในในช่องยโสธรา นะคะ Channel นะคะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็ตื่นแต่เช้านะคะเพราะว่าเพื่อที่จะไปร่วม งานบุญนะคะของคุณตา บุญมาวิยาสิงห์ซึ่งเป็นคุณพ่อนะคะของคุณแม่นะคะที่เป็นคุณตานะคะของอคุณแม่ของอาจารย์นะคะ ท่านได้ เสียชีวิตไปนะคะแล้วก็เป็นการทำบุญบรรจุอัฐิหนึ่งร้อยวันนะคะทำบุญหนึ่งร้อยวัน แล้วก็จะได้บรรจุอัฐินะคะให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะวันนี้ลูกหลานก็จะเดินทางมาเพื่อที่จะร่วมกันทำบุญตักบาตรมากมายนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีกิจกรรมในเรื่องของ การ เทศนานะคะการเทศนา ว่าด้วยเรื่องของความกตัญญูนะคะ ต่อบุปการีนะคะไม่ว่าแต่ <coughs> ท่านจะเป็นผู้ที่ทำคุณกับเราก่อนนะคะแล้วก็ ต่อไปเราก็จะเป็นผู้ที่ เมื่อรู้คุณนั้นแล้วก็ตอบแทน นั่นเองนะคะ เมื่อฟังจบเสร็จแล้วก็มีการ เจริญพระพุทธมนต์นะคะโดยพระสงฆ์เก้ารูป รวมทั้งพระที่ขึ้นเทศนาด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆนะคะก็รับพร นะคะซึ่งเมื่อวานก็จะเป็นบรรยากาศของการฟังพระธรรมเทศนา แล้วก็เจริญพระพุทธมนต์หลังจากเสร็จนะคะพิธีกรรมทางศาสนาเสร็จแล้วนะคะพี่น้องลูกหลานเครือญาตินะคะผู้ที่เชิญมาก็รับประทานอาหารร่วมกันนะคะก็อาจจะมีการร้องรำทำเพลงบ้างนะคะ แต่ว่าตามที่ถามดูก็เห็นว่าร้องกันจนดึกดื่นเลยกันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ก็เช้าวันนี้นะคะแต่อาจารย์ก็ไม่ได้อยู่ที่งานนั้นนะคะก็เมื่อเสร็จงานเสร็จแล้วก็รีบกลับมาเลยนะคะทีนี้เรามาดู คุณค่านะคะของ กิจกรรมว่าด้วยเรื่องของการบรรจุอัฐิก่อนก็แล้วกันเนาะ การบรรจุอัฐินั้นนะคะกระดูกเนี่ยจริงๆมนุษย์นะก็เหมือนสัตว์ สัตว์ชนิดหนึ่ง นะคะสัตว์จำพวกหนึ่งเท่านั้นเอง นะคะถ้าพูดจริงๆก็ก็ไม่แตกต่างกับ กุ้งหอยปูปลาเสือสิงห์ลิงช้าง ซึ่งเขาก็มี ความต้องการรักสุขเกลียดทุกข์นะคะมีกินกามเกียรติ เหมือนกันมีกายเนื้อเหมือนกันเมื่อแตกการทำลายขันธ์ไปแล้วก็มีกระดูกนะคะเช่นเช่นเดียวกันกับเรานะคะที่เราเห็นกระดูกนี้เรียงรายอยู่ตาม พื้นดินมากมายเหลือเกินโดยปราศจากคุณค่านะคะหรือไร้ค่านั่นเองเนาะแต่ถ้าบางส่วนที่มีค่าไม่ว่าแต่จะเป็นงาช้างกระดูกช้างนะคะแล้วก็กระดูกไดโนเสาร์เนี่ยยังพอเป็นกระดูกที่มีค่าต่อมนุษย์อยู่ในเชิงระบบนิเวศนะคะในเชิงสัตว์ที่ สูญพันธุ์ในเชิง สิ่งที่หาได้ยากแล้วก็อยู่มา ในระยะเวลาที่เนิ่นนาน นะคะอาจจะเป็นแสนปีอาจจะเป็นล้านปีอาจจะเป็นหมื่นปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ตอนนี้คนก็เลย แห่กันไปดูกันกระดูกไดโนเสาร์อะไรลักษณะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเป็นความสำคัญในเชิงระบบนิเวศนะคะเชิง พวกสัตว์ที่หายากทีนี้เรามาดูกระดูกคนหรืออัฐินะคะของมนุษย์ มนุษย์เนี่ยเมื่อ ฝึกตนดีแล้วนะคะย่อมเป็นผู้ที่ประเสริฐ ความหมายของคำว่ามนุษย์คือมนุษย์มีภาษาพูดมีความรู้สึกมีความต้องการและมนุษย์เนี่ยสามารถมาสร้างสิ่งสร้างสรรค์ นะมาสร้างสิ่งต่างๆให้กับโลกมนุษย์เนี่ยได้อย่างมากมาย ไม่ว่าแต่จะเป็นทางกายภาพนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นทางจิตภาพก็ดี โดยเนื้อแท้มนุษย์เมื่อฝึกแล้วย่อมเกิดคุณธรรมเมื่อกระทำดีแล้วย่อมเกิดจริยธรรมสิ่งเหล่านี้เองจึงทำให้เผ่าพันธุ์ของมนุษย์นั้นมีความเจริญงอกงามและก็มีการดูแลการรักษาการเกื้อกูลกันมาตั้งแต่อดีต บรรพกาลจนถึงณปัจจุบัน สัตว์มนุษย์ก็ยังดำรงอยู่นะคะยังดำรงอยู่จนกลายเป็นสัตว์สังคม นะคะที่มีการผลิตที่มีการคิดค้นเพื่อความต้องการนะคะเพื่อ ความอยู่รอดและก็เพื่อนำสื่อสิ่งต่างๆนั้นมา รับใช้ตนเองอันนี้ความหมายของมนุษย์คือเป็นสัตว์ฉลาดว่างั้นเถอะเนาะมีวิจารณญาณนะคะมีภาษามี มีการฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขแต่งเติมนะคะต่างๆมากมายเหลือเกิน เหล่านี้เป็นต้นนะคะดังนั้นเมื่อเรามาอยู่ในกลุ่มของสังคมสังคมหนึ่งที่เรียกว่าครอบครัว ที่นำโดยบุพการีของเราไม่ว่าแต่ ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา พ่อแม่ พี่น้องลูกหลานเหลนโหลนของเราเนี่ย นะฮะล้วนแล้วแต่เป็นเครือญาตินะฮะที่ต่างก็อาศัยซึ่งทรัพย์มรดก ที่บุพการีหรือคนรุ่นก่อนเป็นผู้ที่แสวงหามาได้อย่างเช่นที่อยู่ที่อาศัยนะคะที่ทำไร่ไถนาต่างๆแล้วก็ห้างร้านกิจการหรือสิ่งต่างๆก็ตามสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเนี่ยได้หาเอาไว้ให้นะคะหาเอาไว้ให้ พวกเราผู้เป็นลูกหลานเมื่อเติบโตมาเราก็ได้มีการมีบ้านนะคะมีที่ในการยกบ้านได้รับทรัพย์มรดกสืบต่อจากท่านมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ได้รับการสนับสนุนก็คือการส่งเสียให้ พวกเรานั้นไปร่ำเรียนอ่านเขียน ต่างๆอย่างมากมายเหลือเกินสิ่งเหล่านี้เองจึงเรียกว่า ความสัมพันธ์เชิงระบบโครงสร้าง และ เป็นความผูกพันนะคะอย่างแน่นแฟ้นในสิ่งที่เกื้อกูลให้แก่กันและก็ความปรารถนาดีต่อกันสิ่งเหล่านี้เองจึงนำมาซึ่ง ความ ห่วงหาความอาลัยความคิดถึงและก็ความรักที่มอบให้แก่กันและกันนะคะ พิธีเมื่อ บุคคลบุคคลนั้นได้สิ้นชีพไปแล้วนะคะเราก็จะมีกิจกรรมทางศาสนานะคะที่จะทำบุญไปให้โดยหวังว่าคุณงามความดีและกิจกรรมเหล่านี้จะนำส่งผลให้บุคคลผู้วายชนนั้นไปสู่ณสัมปรายภพในดินแดนที่มีความสุขหรืออาจจะมีทุน ภาวะปัจจัย บางอย่างที่เรียกว่าบุญเนี่ยได้นำส่งให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นไปไม่ว่าแต่จะไปอุบัติไม่ว่าแต่จะไปเกิดในที่ใดๆก็ตามก็ปรารถนาว่าเขาเหล่านั้นจะได้เกิดในที่ดีเป็นการแสดงนะคะเป็นการแสดง ความดีเป็นการแสดงความรักเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณแล้วก็เป็นการแสดงถึงความห่วงหาความสัมพันธ์ ทุกคนก็จะคิดถึงอ้อคุณตาเคยทำอย่างนั้นกับเราคุณพ่อเคยทำแบบนี้กับเราคุณพ่อได้มอบที่ตรงนี้ให้เราให้เราได้สร้างบ้านคุณพ่อได้ให้เราได้ใช้นามสกุลเขาคุณพ่อได้มีกิจการต่างๆให้เราส่งเสียให้เราร่ำเรียนอ่านเขียน จนปัจจุบันเราสามารถใช้ความรู้ของเราเนี่ยเลี้ยงดูตัวเองได้อย่างน้อยก็ไม่ลำบากนักในลักษณะเหล่านี้เป็นต้นนะคะสิ่งเหล่านี้เองจึงกลายเป็นความผูกพันเป็นความรักเป็นการเทิดทูนบูชาจนนำมาซึ่ง เมื่อครบร้อยวันแล้วนะคะเราก็จะมีการบรรจุกระดูกหรือธรรมเนียมในการ สมโภชกระดูกโดยการนำเชิญพระสงฆ์นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็มีกิจกรรมการเทศนาสั่งสอนเพื่อให้เราได้ตอกย้ำความคิดของตนเองในเรื่องของบาปบุญคุณโทษคุณประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์และก็การแสดงความกตัญญูรู้คุณที่ดีนะคะเราจะได้ซึมซับ ในเชิงของศาสนาแล้วก็ความรู้ต่างๆด้วยแล้วทีนี้นะคะก็จะจบลงอยู่ที่ วันนี้เป็นการทำบุญตักบาตรนะคะให้กับบรรพชนแล้วก็ให้กับบรรพบุรุษซึ่งเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีนะคะแล้วก็เป็นการตอบแทนบุญคุณนั่นเองมันจึงมีการ กิจมันจึงมีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นเราก็จะมีการเก็บกระดูกเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของคุณตาเอาไว้เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าท่านเป็นเป็นบุพการีของเราท่านเป็นต้นตระกูลของเรา แล้วก็สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่ควรกราบควรไหว้ควรบูชาแล้วก็ควรนอบน้อมและลูกหลานทุกคนก็ยังต้องมาอาศัยสัญลักษณ์นี้ในการทำบุญนะคะในการมีกิจกรรมร่วมกันในการทำบุญร่วมกันนะคะอาจจะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อ่าแล้วก็เป็นความสัมพันธ์เชิงระบบครอบครัวที่ให้มีความมั่นคงและยั่งยืนสืบต่อไปในฐานะความเป็นมนุษย์ที่เกิดมากราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะสาระดีๆจากกิจกรรมในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับอาจารย์ยโสธราศิริภาประภากรด้วยนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ